สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งวันนี้จ๋ามีแนวทางนะคะมาฝาก FC ก็เป็นแนวทางของน้าอ้วนนะงวดที่แล้วน้าอ้วนเข้า 47 นะคะ เข้า 47 แล้วก็จะมีของพี่คมนะคะ ไม่รู้จะอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แล้วก็ อีกหนึ่งแนวทางอยากฝากไว้นะคะ ก็คือจะเป็นเลขมาจาก FC เมืองเลยเนาะเพราะว่าเมื่อวานโทรมาคุยกันนะคะ ก็คือว่า FC ลองสูตรนะแล้วค่ะเนี้ย เข้ามาเป็นชุด2ตัวนะ เข้ามา2งวดแล้วแล้วงวดนี้งวดที่3ก็เลย โทรมาคุยกันแล้วบอกว่าอยากให้เอาลงคลิปเผื่อว่า FC อ่ะจะได้โชคกันด้วยอะไรอย่างนี้นะคะจ๋าก็เลย ได้โอกาสแล้วก็เลยเอามาลงให้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับ ใครที่รอเลขคุณต้อมนะคะ เป็นเลขวิ่งเนาะ เดี๋ยวรอนะคะ รอคุณต้อมคิดก่อนนะ เพราะว่าเร่งรัดไม่ได้นะคะ พอมันหลุดแล้วเสียใจเลยนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะ ให้7บน3ล่างใช่ไหมออก7ล่างนะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนบ่าย2เนาะคุณต้อมบอกว่าคิดสูตรใหม่ได้3 4 7ช้าไปนะคะมันหาซื้อไม่ได้อยู่แล้วแหละนะคะ หาซื้อได้ยาก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดวันที่1กุมภานะเดี๋ยวคุณตั้มนะคะ จะให้ไป2สูตรนะคะ มันจะมีสูตรเดิมแล้วก็สูตรใหม่ปรับสูตรใหม่นะคะ เดี๋ยวมารอดูกันเนาะว่า จะมีตัวไหนบ้างก็ต้องรอดูนะคะ แนวทางแต่ละแนวทางนะคะ เพราะว่ามันเป็นปีใหม่แล้วอ่ะ มัน เป็นสูตรที่ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็ต้องรอดูกันดู สำหรับเลขของน้าอ้วนมาดูชุดแรกนะคะ จะเป็นชุดเต็มของชุด2ตัว อันนี้เลขน้าอ้วนนะจะมี 79 78 80 89 นะที่เน้นนะคะ แล้วก็จะมีชุดเต็มจะเป็น 77 76 88 86 ด้วย ชุด3ตัวนะจะมี 876 078 แล้วก็ 480 นะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มของน้าอ้วน แต่ถ้าเป็นชุดตัด เนี้ยจะเป็นชุดตัดเน้นๆนะคะ มาดูนะคะ ชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนจะมี 879 480 นะ แล้วก็2ตัวจะมี 7997 แล้วก็ 8008 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดตัด เน้นๆสำหรับนะคะฝาก FC ไว้ก่อนสำหรับ FC ที่ อยากได้มะขาม กวนนะคะ กิโลละ299 บาท มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ กิโลละ200นะคะ ก็แพ็คละ500กรัมแพ็คละครึ่งกิโลก็100บาทนะคะถ้าตีเป็นกิโลก็กิโลละ200แกะเปลือกนะคะ เราจะเห็นเนื้อหมดเลยแล้วคือว่าไม่ต้องกลัวเรื่อง มันเป็นลาเป็นมอดเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเห็นเนื้อเลยกินได้ กินได้เต็มกิโลประมาณนี้ แล้วก็จะมีสีชมพูแบบมีเปลือกนะคะ สีชมพูเนาะ ก็ กิโลละ150 บาทนะสำหรับสีชมพูนะคะอันนี้ FC สนใจก็แอดไลน์มาที่เบอร์ 0658375812 นะคะ065 นะคะ 8375812 มาดูแอดของพี่คมนะคะ ก็คือไปกันต่อนะสำหรับงวดที่ผ่านมานะให้งวดวันที่17 เดือนมกราใช่ไหมคะ ให้มาจะมี196 195แล้วก็995และมันเข้า ชุดนี้เป็นคู่โต๊ดนะคะเข้าคู่โต๊ด ก็มาดูต่อนะคะงวดนี้ไม่หยุดจัดต่อเลยนะคะ วันที่1กุมภาจะเป็น595 095 795แล้วก็995นี่ลองลุ้นนะคะ น่าลุ้นนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่1กุมภา ซึ่งถ้าเป็นงวดวันที่1กุมภานะคะมันเป็นเดือนวาเลนไทน์ด้วยนะคะวันที่14ใช่ไหมวันที่14เนี้ยมันเป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่าหวยมันเคยออกนะคะ ให้ระวังตัวเลขนี้เลยนะคะให้ระวัง17กับ14 2หาง2ชุดนะคะ17กับ14มาดูนะคะเลขจาก FC เมืองเลย มาดูกันนะคะ สำหรับเลขจาก FC เมืองเลยนะงวดวันที่30ธันวานะคะอันนี้ย้อนหลังไปนะคะคือ FC ทำได้จะเป็น385มันออก58ล่างนะคะคือต้องตัดชุด2ตัวด้วยนะ สำหรับงวดวันที่17นะคะ17มกรา จะเขียนผิดอีกแล้วนะคะอันนี้เป็น คอควายนะคะ มกราคม17มกราคม ก็ FC คิดได้จะเป็น491ใช่ไหมมันออก519ถ้าอย่างชุด3ตัวก็พลาดตัวเดียวเลยนะคะพลาด4นะแต่ว่าถ้าตัดชุด2ตัวก็ได้19นะคะ สำหรับงวดวันที่1กุมภานะคะ66นะ คิดออกมาได้057นะคะก็ต้องรอผลแต่ถ้าตัดชุด2ตัวนะจะได้0557แล้วก็07นะอันนี้จะเป็นแนวทางจาก FC เมืองเลยซึ่ง FC ของจ๋าไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดนะคะทุกที่เลย ก็ดูไว้นะคะเก็บไว้เอาไว้เป็นแนวทางก่อน แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมนะคะ FC ที่อยากได้มะขามนะ แอดไลน์นะคะ มาที่เบอร์ 0658375812 นะคะ 0658375812 สุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมมาทั้งเป็นลูกค้าเป็น FC หวยนะคะก็ต้องขอบคุณมากสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ